เมนูแนะนำวันนี้ ต้มยำพุงปลาช่อน เมนูเด็ดอร่อยแซ่บ ไปชมกันเลยครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์คงยงวันนี้เราขอเสนอวิธีการทำต้มยำพุงปลาช่อนเมนูเด็ดอร่อยแซ่บแบบง่ายๆไม่คาว ตามไปดูเลยจ้า และก็มาที่ส่วนประกอบพุงปลาช่อนข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกแห้งพริกสดมะขามเปียกมะนาวใบกะเพราและ เห็ดนะจ๊ะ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  เครื่องปรุงผงปรุงรสน้ำปลาและเกลือจ้า ในขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องกำจัดคาวของพุงปลาช่อนให้หมดไปซะก่อนโดยนำพุงปลาช่อนเนี่ย ไปล้างกับน้ำเกลือนะจ๊ะนี่นะ ตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดแล้วนำมะขามเปียกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงใส่ลงไปเลยจ้านี่นะ และก็ใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะเพื่อจะได้ดับคาวนะจ๊ะนะจ๊ะ พอน้ำเดือดทิ้งไว้ประมาณสัก5 นาทีแล้วเราก็จะนำพุงปลาช่อนใส่ลงไปเลยจ้านี่นะ ก็จะทำให้ตัวสองสมุนไพรเนี่ยมันออกฤทธิ์นั่นเองนะ รอจนน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปผงปรุงรสน้ำปลาและก็เกลือเล็กน้อยนะจ๊ะนะจ๊ะเดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆจะเขียนไว้ใต้คลิปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ลองชิมรสชาติพอเป็นที่ถูกอกถูกใจแล้วเราก็จะเติม พริกสดและพริกแห้งลงไปได้เลยจ้าดุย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  ตามด้วยเห็ด แล้วแต่เพื่อนๆชอบจะใช้เห็ดอะไรได้เลยจ้านะจ๊ะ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  ปิดไฟได้แล้วจ้าแล้วเติมมะนาวลงไป1ซีกนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะฮะมะนาวเนี่ยจะช่วยทำให้เกิดกลิ่นหอมและตัดความโดดของมะขามเปียกนั่นเองจ้านี่นะเราจะใส่ทีหลังนะจ๊ะนะจ๊ะปิดไฟก่อนจ้า สุดท้ายเราจะใส่ใบกะเพราลงไปนี่นะใส่ลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเมนูต้มยำพุงปลาช่อนเตรียมยกขึ้นโต๊ะครับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้าต้มยำพุงปลาช่อนเมนูเด็ดอร่อยแซ่บแบบง่ายๆไม่คาว และถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไป ช่วยดูเป็นกำลังใจให้ท้ายคลิปด้วยนะจ๊ะสำหรับนี้สวัสดีนะครับไปละกิ๊บกิ๊บหอมกุ่น